มา มาเอาหญ้าออกจากถั่วลิสงก่อนจ้ะ อุ้ยแดดร้อนแฮงจ้ะ
แดดร้อนแต่อากาศก็เย็น
อากาศเย็น แต่คันไปเขาไปในฮ่มนี่ หนาวนี่จ้ะ แต่มาอยู่แดดนี่พออยู่จ้ะ
เอาหญ้าออกจากถั่วลิสงนะจ้ะ
กำลังงามจ้ะ
ตัวข้างหลังจะเป็นถั่วถั่วพุ่ม
ถั่วพุ่มพูน
เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
เสร็จเรียบร้อยคือจะงามจ้ะ
งามนะจ๊ะ
ก็จะเอาเอาเอาปุ๋ยคอกไปจ้ะมาใส่ดูสิ
เอาปุ๋ยทำอะไรเฮาเลยจ้ะปุ๋ยเคมีเฮานี่แหละจ้ะ
เคมีนะจ้ะ เอาหญ้าออกเฮาก็ต้องกบ กบเงาของถั่วลิสงจ้ะ เฮ็ดจังซี่แล้วจ้ะ โอ้ยอันนี้บ่แม่นสิลงหัวแล้วบ่จ้ะ
กำลังเป็นดอกนะจ๊ะ
กำลังเป็นดอก
ต้นไม่สมบูรณ์เพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วจะต้องเอาน้ำมามาหดเพิ่นเนาะจ้ะ เอาเอาเอาหญ้าเอาหญ้าออกก่อน
หญ้านี่ก็งามไว้เนาะจ้ะ สวย เอาออกแล้วก็งามขนาดจ้ะ เป็นแถวไปเลย
วัวก็ร้องนะจ๊ะจะกินหญ้าแล้วนะจ๊ะ
วัวก็ร้องเพราะว่าเห็นเจ้าของ ว่าแต่เจ้าของเกี่ยวหญ้าให้แล้วจ้ะ เพิ่นก็ห้องหา กินกบเข้าเลย
เอาหญ้าออกก็จะเห็นต้นถั่วอยู่เนาะจ้ะ
ถ้าบ่ออกก็บ่เห็นแล้วจ้ะ
รกมากเลยเนาะจ้ะ
ถ้าบ่ออกก็บ่เห็นแล้วจ้ะ
เอาคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้า
จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า